ครับผมกลับสวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหวยนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง สูตรหวยน้าอ้วนนะครับผม ซึ่งกับเป็นช่องที่นำแนวทางครับสูตรหวยหวยคำนวณเลขเด็ดอาจารย์ดัง เอามาสู่พี่ตอนน้องรับชมรับฟังคิดและก็พิจารณาเป็นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มักจัดขัดพานเด้อพี่น้องเด้อนะครับทุกตัวเลขทุกแนวทางนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เอามาแล้วเสียงแจ๋วๆพ่อใหญ่อ้วนผู้เก่าพี่น้องเอ้ยเอาแนวทางมาฝากตอนซุ้มหมู่เจ้าให้ปังหมานล้นผู้สุคน เป็นจังไดน้ออยู่ดีมีแฮงบ่น้อ <laughs> เอาครับก่อนอื่นก็สิขอขอบคุณนะครับ FC นะครับแฟนหวย นะครับผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภนะครับเนาะ เอานะครับก็ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องนะครับได้โอนมานะครับเป็นค่าน้ำชากาแฟ ค่าสมุดปากกานะครับสวัสดิการผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณอย่างสูงอาจจะบ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะครับ ขอขอบคุณแทนคุณพี่น้องในตัวเลขแนวทางก็แล้วกันนะครับ วันนี้นะครับของเลขมีที่มานะครับ ก็จะตามกันต่อนะครับของวันก่อนก็ได้เฮกันลั่นเลยพี่น้องนะครับ ก็ส่วนมากนะครับเลขวิ่งนี้จะไม่ค่อยหลุดนะมันมีหลุดอยู่งวดหนึ่งนี่ผมจี้เลยพี่น้องผมบอกให้เพื่อนบอกว่าปรับสูตรเดี๋ยวนี้เลย เขาก็เลยปรับมาให้ที่นี้นะครับ พอส่งมาเมื่อวานนี้พี่น้องโอ้โหเลย นะครับไม่รู้เขาปรับยังไงสูตรเขานะครับ เขาปรับยังไงมาไม่รู้พี่น้อง <laughs> นี่ เอามาแบบนี้เลย ของวันที่แล้วนี่ นะครับมา5กับ6มาทั้ง5ทั้ง6พี่น้องมาทั้งบนทั้งล่างเลยนี่เห็นไหมจับคู่ก็ทั้งบนทั้งล่างเลย แล้วก็ตัวเน้นก็มาด้วยนี่58กับ69นะครับมาตัวตรงหมดเลยพี่น้อง ไม่รู้เขาปรับยังไงของเขา โดนเลยนะครับเอานะครับงวดนี้นะครับเพื่อนก็ได้ส่งมาแล้วนะครับ เพราะว่าตัวเลขผมส่งไปเพื่อนเขาส่งมานะครับ เพื่อนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะพี่น้องเนาะ วันนี้เราก็มาตามกันต่อนะครับของเลขมีที่มานะครับผม เอาเด่นนะครับวันนี้ ผมก็พยายามติดต่อกับเพื่อนอยู่ตลอดนะครับเพื่อนะครับแลกเปลี่ยนแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ แต่เพื่อนเขาก็หลงของเขาอยู่หรอกนะครับแต่เขาไม่ได้บอกนะ <laughs> วันนี้นะครับเด่นก็มาที่ 6 กับ 8 นะครับ ส่วนมากนะครับ เลขมีที่มาเนี่ยจะมาล่างถ้าเป็นส่วนมากนะครับพักหลังนะครับ แต่ก่อนนี้เขาจะอยู่บนนะ ให้พี่น้องเน้นไปที่ล่างนะครับ เน้นไปที่ล่างเนาะเน้นไปที่ล่างนะครับ เน้นล่างแล้วกันนะครับ เน้นล่างกันบนนะพี่น้องเนอะ นะครับเขาก็บอกมาอย่างนั้นนะเพื่อนเขาบอกว่าอย่างนั้นเน้นที่ล่างกันที่บนนะครับ6กับ8นะครับผม6และ8นะครับ แล้วชุดประกบก็มีไม่เยอะโอ้ตัวเลขมันก็สวยอยู่นะพี่น้องก็มาในทิศทางเดียวกันอยู่นะครับ ก็จะมี นะครับเนี่ยก็จะมีนะครับ62 63นะครับ64นะครับ72นะครับ73 74แล้ว นี่ก็มา82 83 84มันอยู่ในลายแล้วพี่น้องมันลบไปมากเลย <laughs> ชุดกันนะครับชุดกันวันนี้นะครับ ชุดกันนะครับ จะเป็นนะครับ3 2แล้วก็มาที่6 8นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าเขากันกันยังไงนะ พี่น้องก่อนอื่นเราวิเคราะห์กันก่อนนะครับแนวทางนะครับ ของเลขมีที่มานะครับพันโชมาชะเลยพี่น้อง <laughs> วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าความน่าจะเป็นนะครับตัวเลขและแนวทางนะครับ วันนี้นะครับเพื่อนเน้นมาที่นะครับเขายังมั่นใจว่าไม่6ก็8ต้องมานะครับก็พี่น้องก็ลองตัวนี้ไว้นะครับ6กับ8นะ ถ้า6ก็จะเป็น62นะครับ63 64นะครับแล้วก็มาที่68คือชุดกันนะครับ เหมือนจะจามนะพี่น้อง <laughs> ถ้า8พี่น้องก็เน้นๆนะครับไปที่82แล้วก็83นี้ก็พอ ก็ลองไว้นะครับ แล้วเราของเรามาชุดของเรามาคัดนะครับเพื่อให้พี่น้อง ได้กระจ่างเข้าไปอีกนะครับ ก็ชุดของเรา มันไม่มี6มีเฉพาะ8นะ มี8กับ2 1ไม่มี3มี2กับ3แล้วก็8แล้วอีกสูตรหนึ่งก็มี8นะครับไม่มี9ไม่มี0นะเฉพาะ8ฉะนั้นนะครับตัวที่เด่นนะครับตัวที่มาก็จะมี1คู่2 3 4 5 6พี่น้องเรียงไว้6ชุดนะครับอ๋อนี่นะครับอีก2ชุดนะครับนี่ ก็เป็นตัวกันไว้นะครับ ที่มีของผมนะที่มี8นะครับ8แล้วก็2และ3นะครับเด่นมากก็คือ2ก็ชุดนี้2ก็จะมี1 2 3 4นะครับ ตามนี้เดี๋ยวพี่น้องจะเห็นความต่างไหมนะครับเดี๋ยวผมจะระบายสีให้เพื่อเห็นความต่างเนาะก็ตัวที่มีสีคือตัวที่ชนนะพี่น้อง1 2 3 4นะครับ นี่นะที่ผมขีดไว้นี่พี่น้องนี่ 1 2 3 4 ชนหนักนะ ที่ชนเบาก็มี 3 ตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ชุดเด่นๆของเขาก็จะมี 6 นะครับ 62 63 แล้วก็ 64 นะครับ สรุปแล้วนะครับทั้งชนนะครับทั้งเน้นของผมก็จะมีทั้งหมด 5 ชุดนะครับ 6 กับชุดกันนะครับ เอาพี่น้องนำไปคิดนำไปพิจารณากันก่อนนะครับเนาะชอบจัดขัดผ่านนะครับ ทุกตัวเลขทุกแนวทาง มีเข้ามีหลุดพี่น้องนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณของการรับชมนะครับ สุดท้ายนะครับขอให้พี่น้องนะครับเนาะ คำว่าดีก็อย่าคำว่าบ่ดีอย่าสิพ้อพี่น้อง คำใดดีคำใดเลิศคำที่มันประเสริฐเกิดแก่พี่แก่น้องนะครับโชคมาวาสนาเปิด เฮงๆปังๆมันๆโชคดีร่ำรวยสุผู้สุคนขอให้มาขอให้มาขอให้เขาพี่น้องรับโชครับทรัพย์หมดสุผู้สุคน ขอบคุณในการกดแชร์กดไลค์กดติดตามสูตรหวยน้าอ้วนครับผม